อ้ายเอิ้นลาน้องยืนน้ำตาหลั่ง อ้ายเอิ้นสั่งน้องยืนน้ำตาไหล หลงรักพี่เทให้
สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP หนึ่งเก้าแปด นะครับ มาแล้วนะครับ กับการรายงานข่าวความเคลื่อนไหวใหม่ๆ ที่สดตรงฉับไวทุกวัน นับว่าเป็นการรอคอยที่คุ้มค่ามากที่สุดนะครับ ที่ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง จะได้ชมได้ฟังกันทั่วประเทศ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีนะครับ และเป็นครั้งแรกของการประกบคู่ร้องเพลง ของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง และสาวเสียงพิน จินตหรา พูนลาภนะครับ ในเรื่องการทำงานบอกได้คำเดียวว่าบอสโจใส่ใจทุกรายละเอียด คุมร้องเองทุกขั้นตอนเลยนะครับคุณผู้ชม ก่อนจะปล่อยสู่สายตา เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน คุณภาพต้องมาก่อนนะครับ และวันนี้ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ บอสโจยังแจ้งข่าวอีกว่า เที่ยง พ่อโจ อุ๋งอิ๋ง พี่จินตหรา ถ่าย เอ็ม วี ที่ศาลแม่ฮันนี่ จังหวัดศรีสะเกษ คือคำตอบที่ชัดเจนว่า น้องอุ๋งอิ๋ง และจินตหรา พูนลาภ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ยกขบวนกองถ่ายไปถ่าย เอ็ม วี ที่ศาลแม่ฮันนี่ เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และเป็นจุดสังเกตเนื้อหาของเพลงที่น้องอุ๋งอิ๋ง จะร้องคู่กับแม่จิน น้ำเสียง ทำนอง คล้ายเพลงแม่ฮันนี่ มากจนตกใจเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ไปฟังบางช่วงบางตอนกันเลยนะครับ
อ้ายเอิ้นลาน้องยืนน้ำตาหลั่ง อ้ายเอิ้นสั่งน้องยืนน้ำตาไหล หลงรักพี่เทให้สุดหัวใจ เจ้าหวั่นไหวย้อนไผจังลืมนาง สุดเส้นทางฮักเฮาแล้วบ่อาย หรือเจ้าหมายเคียงซ้อนแต่ผู้สม น้องเป็นสาวชาวนาป่าโคนตม มาตกหล่นคาลมผู้หลอกลวง คือทอดตอนเดินควงอ้ายเคียงบ่า คิดฮอดคำสัญญาอ้ายว่าหวาน ให้หมดใจอ้ายหมดรักเลยจากกัน หรือสวรรค์สรรสร้างให้มันเบี่ยง
คือความคล้าย หรือคิดไปเองหรือไม่นะครับ อยู่ที่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านที่รับชมอยู่ พิจารณาและรับฟังดูนะครับ แต่เชื่อว่าเพลง ส่างบ่สมน้องฮักต้องปังและมาแรงอย่างแน่นอนนะครับ และอย่าลืมนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับของสองศิลปิน ตามไปให้กำลังใจที่จังหวัดศรีสะเกษที่ศาลแม่ฮันนี่ พร้อมไปกราบไหว้ขอพรแม่ฮันนี่ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋ง อาจจะล้วงปิงปองให้ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านได้ลุ้นเลขมงคลอีกก็เป็นได้นะครับ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวที่ใหม่ฉับไวทุกวัน ติดตามได้ที่ NSP หนึ่งเก้าแปด นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ